ข่าวดีรัฐบาลเตรียมแจกผู้มีรายได้น้อยกลุ่มเปราะบางต้นเดือนธันวาคมนี้มาแน่นอน สวัสดีทุกคนนะคะ พบกันวันนี้วันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เกดก็มีข่าวดีค่ะ สำหรับผู้มีรายได้น้อยและก็กลุ่มเปราะบางนะคะ รัฐก็เตรียมแจกมาตรการช่วยเหลือนะคะ ต้นเดือนธันวาคมนี้มาแน่นอนนะคะ ก่อนไปรับชมรับฟังรายละเอียดพร้อมๆกันก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ และถ้าฟังคลิปจบแล้ว คิดว่าดีมีประโยชน์ค่ะ อย่าลืมกดแชร์ออกไปด้วยนะคะเนื้อหาข่าวในคลิปนี้นะคะ ก็มาจากเว็บไซต์ Daily News นะคะ ทุกคน พงษ์พันธ์มีชาวนะคะ รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานนะคะ ได้เปิดเผยนะคะ ว่ากระทรวงพลังงานเนี่ยกำลังพิจารณาแนวทางการดูแลช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อยนะคะ และก็กลุ่มเปราะบางอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะกำลังดูแนวโน้มก่อนนะคะ ว่าเป็นอย่างไรค่ะ ซึ่งล่าสุดกระทรวงพลังงานเนี่ยก็ได้เปิดรับฟังความคิดเห็นแนวทางการคำนวณค่า เอฟ ที สำหรับงวดเดือนมกราคมถึงเมษายนนะคะ จากทุกๆหน่วยงานหลายๆสถานที่เลยนะคะ ในเบื้องต้นนะคะ กระทรวงพลังงานกำลังพิจารณาแนวทางการดูแลช่วยเหลือประชาชนกลุ่มรายได้น้อย ซึ่งเดิมนะคะก็ช่วยอยู่สองกลุ่มด้วยกันค่ะ ก็คือกลุ่มผู้ใช้ไฟฟ้าบ้านอยู่อาศัยที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกิน สามร้อย หน่วยต่อเดือน ซึ่งเป็นกลุ่มเปราะบางที่ได้รับผลกระทบจากการเพิ่มขึ้นของราคาไฟฟ้านะคะโดยให้ส่วนลดค่าไฟฟ้านะคะ เก้าสิบสองจุดศูนย์สี่ สตางค์ต่อหน่วยนะคะ ก็เกือบหนึ่งบาทเลยค่ะ ช่วยเป็นเวลา สี่ เดือนนะคะ คือตั้งแต่เดือนกันยายนไปจนถึงเดือนธันวาคมค่ะ แล้วก็กลุ่มที่สองนะคะ จะเป็นกลุ่มผู้ใช้ไฟฟ้าอยู่ที่ระหว่าง สามร้อยหนึ่ง หน่วยถึง ห้าร้อย หน่วยต่อเดือนนะคะ ซึ่งเป็นกลุ่มที่ได้รับผลกระทบจากการเพิ่มขึ้นของราคาไฟฟ้าค่ะ ในกลุ่มนี้นะคะ ก็จะได้รับส่วนลดค่า เอฟ ที นะคะ เดือนกันยายนไปจนถึงเดือนธันวาคมแบบขั้นบันไดค่ะ ก็กำลังพิจารณาอยู่นะคะ ว่าจะช่วยเหลือต่อไปได้อย่างไรบ้างนะคะ ในส่วนของเดือนมกราคมไปจนถึงเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ซึ่งจะนำเสนอเข้าที่ประชุมครม.นะคะ ในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนี้นะคะ ก็มาติดตามข่าวสารไปพร้อมๆกันนะคะ จะอนุมัติออกมาให้ส่วนลดเท่าเดิมหรือไม่นะคะ หรือว่าให้ส่วนลดเพิ่มเติมค่ะ พ่อแม่พี่น้องฟังมาถึงตรงนี้นะคะ คิดว่าอยากได้มาตรการอะไรนะคะ ในช่วงปีใหม่นี้นะคะ เป็นของขวัญปีใหม่จากทางรัฐ ก็คอมเมนต์กันไว้ได้ค่ะ เห็นด้วยหรือไม่นะคะ กับการลดค่า เอฟ ที ลดค่าไฟฟ้าช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางและผู้มีรายได้น้อย คอมเมนต์กันไว้ได้เลยค่ะ คลิปนี้มาอัปเดตให้ทุกคนได้ฟังเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ